สวัสดีครับผมก๊อฟธนากฤษนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในช่องของ KruGolf นะครับผม สวัสดีครับนะหายกันไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะครับก็มีการทำงานอยู่ที่บ้าน วันนี้เนี่ยเลยเอาเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับบน Adobe Premiere Pro เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคุณครูเนี่ยนะครับอยากจะลองเอาวิธีนี้ไปใช้สำหรับการสอนหนังสือนะครับผมนั่นคือวิธีการที่เราสามารถที่จะซ้อนนะครับในตัวของภาพวิดีโอนะเวลาเปิดสไลด์นะครับหรือว่าเวลาพวกคลิปวิดีโอที่เราสอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการในการทำงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าวิธีนี้ไม่ยุ่งยากแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยครับในส่วนของการซ้อนภาพเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีวิดีโอสองตัวก่อนนะครับนั่นก็คือวิดีโอที่เป็นวิดีโอหนึ่งที่แบบเราอาจจะสอนอยู่นะครับภาพกล้องอาจจะจับหน้าเราอยู่หรือกำลังทำการสอนหรืออะไรเงี้ยอยู่นะครับก็คือเป็นหนึ่งตัวนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวที่ใช้สำหรับการจับหน้าจอนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสไลด์เป็นรูปภาพก็แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะใช้ การสอนแบบไหนนะครับหรืออาจจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายสินค้าหรือถ่ายอะไรเงี้ยเพื่อให้เห็น detail อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับนะที่เราควรจะต้องมีนะครับก็คือเป็นสองตัวนี้เนาะที่เราควรจะต้องมีก่อนนะครับทีนี้ก่อนที่ผมจะให้ทุกคนเนี่ยลองทำกันนะครับผมจะมาอธิบายแบบนี้ครับในส่วนของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับในส่วนของ Timeline ตรงนี้ที่ขึ้นกรอบสีฟ้าตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ วี สาม อยู่นะครับนะถ้าเราดูดีๆตรงนี้เนี่ยนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยก็คือจะอยู่ด้านล่างสุดถูกต้องไหมครับเรายังไม่นับตรงตัว A ตรงนี้นะครับเราดูแค่ตัว V เพราะว่า ตัว V เป็นส่วนของวิดีโอนั่นเองนะฮะตัว วี หนึ่ง เนี่ยนะครับจะเป็นวิดีโอที่อยู่ด้านล่างสุด วี สอง ก็คือวิดีโอที่อยู่ชั้นสองนะครับ วี สาม ก็คือวิดีโอที่อยู่ชั้นสามนะครับถ้าเกิดเรามองลงมานะครับนะมองลงมาจากด้านบนนะสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก่อนก็คือเราจะเห็น วี สาม วี สอง แล้วก็ วี หนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเอาวิดีโอของเรา วิดีโอที่เราสอนเนาะเป็น background แล้วให้ วิดีโอที่เราพูดแบบเห็นหน้าเนี่ยเป็น foreground หรือว่าเป็น layer ที่อยู่ถัดขึ้นมาเราก็ต้องเอาวิดีโอที่เป็นตัวพูดเนี่ยนะครับมาอยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองดังนั้นเนี่ยวิธีการทำนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับผมก็จะลากนะครับในส่วนของตัววิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโอสำหรับการสอนนะครับอ่าลากมาวางไว้แบบนี้นะครับเราก็จะได้วิดีโอที่เป็นการสอนเป็นหน้าจอเวลาเราสอนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วนะครับเราก็เอาวิดีโอที่เป็นการพูดของเราเนี่ยนะครับนะมาวางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันวางเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะเห็นวิดีโอด้านบนก่อนเนาะทีนี้พอเราเห็นวิดีโอด้านบนเนี่ยนะครับนะเนี่ยผมตัดตรงนี้ที่เกินทิ้งไปก่อนนะฮะ อ่ะพอเราเห็นวิดีโอที่อยู่ด้านบนแบบนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นด้านล่างเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า วิดีโอที่อยู่ด้านบนมันบังวิดีโอที่อยู่ด้านล่างมิดเลยนะครับ เราก็กดคลิกที่วิดีโอด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ ที่เป็นการสอนของเรานะ แล้วก็นะครับเลือกไปนะครับที่กล่องทางด้านซ้ายบนนะ ไปที่ Effect Control นะครับ ไปที่ตัว Scale นะแล้วเราต้องการจะปรับขนาดย่อขนาดของตัววิดีโอนี้ให้เล็กลงนะครับนะเราก็กดคลิกค้างที่ตัว ร้อยเนี่ยแล้วก็ปรับขนาดให้เล็กลงนะครับนะดังนั้นวิดีโอเนี่ยมันจะเล็กลงแล้วนะครับ เราอาจจะทิ้งผมอาจจะทิ้งไว้สัก สามสิบ แล้วกันอ่าไว้ขนาด สามสิบ ทีนี้พอขนาดของตัววิดีโอมันเล็กลงแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเวลาที่เราจะทำเนี่ยก็คือการทำ position นั่นเองนะครับ position ก็คือตำแหน่งการวางของตัววิดีโอนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้วิดีโอที่อยู่ด้านบนที่เป็นการสอนมันเล็กลงแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันยังไปอยู่ตรงกลางอยู่ ดังนั้นวิธีการที่เราจะขยับก็คือไปที่ position ที่อยู่ข้างบนสเกลตรงนี้นะ นะครับ ปรับนะครับ อันนี้เป็นแกน x นะครับนะ ปรับแกน x ก็คือจะวิ่งไปทางแนวนอนนะฮะ เราปรับซ้ายขวาลองเลือกดูนะครับ ว่าอยากจะให้วิดีโอของเราอยู่ตรงไหนนะครับอ่าเลื่อนแกน y นะครับ ก็คือปรับเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้อ่าแล้วก็วางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้อ่าแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้จุดที่เราสามารถวางวิดีโอแล้วก็ ทับวิดีโอที่อยู่ด้านหลังได้บางทีอาจจะเป็นสไลด์สอนหรือเป็นอะไรสอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ให้เจ้าตัว background ของเรานะครับ ย่อย่อขนาดก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ปรับขนาดไปไว้ด้านข้างแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยการใช้วิธีเดียวกันหมดเลยนะ ปรับสเกลแล้วก็เลื่อน position นะครับเนี่ยเราก็จะได้วิดีโอที่แบบเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ อันนึงสอน อันนึงเป็น วิดีโอเกี่ยวกับการทำงานจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะ สอนไปเห็นหน้าเราไปได้ด้วยนะครับนะก็เป็นวิธีการที่เราสามารถทำได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยอยากจะ background ตัวนี้มันเป็นสีดำเนาะสมมุติเนี่ย background นี้เป็นสีดำแล้วอยากจะเปลี่ยน background นะครับอันนี้ผมอยากจะเปลี่ยน background เดี๋ยวผมไปหารูปแป๊บหนึ่งนะ เราไปหารูปที่ดาวน์โหลด เราเคยมีแบบอ่ะสมมติสมมตินะอันนี้ผมไปเอารูปดอกไม้มาแล้วกัน โอเค เราเอารูปเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากจะใส่เป็น background นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราเอาเจ้ารูปภาพที่จะเป็น background เนี่ยไปไว้ วี สาม นะครับ ขึ้นไปไว้ วี สาม ปุ๊บ มันก็จะบัง วิดีโอด้านล่างหมดเลยนะครับนะที่อยู่บน วี หนึ่ง กับ วี สอง หมดนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็จำเป็นจะต้องขยับนะครับ เจ้าตัววิดีโอ วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยขยับขึ้นไปหนึ่ง step นะครับอ่าเดี๋ยวผมทำการลบรูปนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปก่อนหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ แล้วผมใช้เมาส์เนี่ยลากคลุม วิดีโอที่ วี หนึ่ง แล้ว วี สอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมคลิกค้างนะครับนะแล้วดันมันขึ้นไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ให้วิดีโอเนี่ยที่เมื่อกี้อยู่ วี หนึ่ง วี สอง นะไปอยู่ที่ วี สอง แล้วก็ วี สาม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลากรูปมาไว้ที่ วี หนึ่ง เพื่อให้มันเป็น background แทนนะหลังจากนั้นนะเราก็ทำการคลิก นะครับแล้วก็ลากให้สุดเลยนะครับคลิกค้างที่ตัว รูปภาพเนี่ยแล้วก็เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงหัวตรงท้ายเนาะเราสามารถที่จะลากเข้าไปได้สุดวิดีโอเลยนะครับแล้วเราก็มาปรับขนาดปรับสเกลของรูปภาพให้มัน เข้าใกล้กับ อ่าบริเวณตรงนี้ให้มันดูสวยงามเนาะนะครับหรือว่า ใครที่อยากจะลองปรับนะครับรูปอาจจะชัดไปใช่ไหมอยากจะปรับให้มันดูเป็นแบบ มีความฟุ้งๆเบลอๆหน่อยนะครับก็ไปที่เอฟเฟกต์ที่กล่องทางด้านซ้ายล่างนะครับแล้วก็ค้นหาที่คำว่า blur B L U R นะครับแล้วก็ ผมจะใช้นะที่ผมจะใช้ก็คือ Gaussian Blur นะครับ นะเอาไปวางไว้ที่ตัว กดคลิกค้างแล้วไปวางไว้ที่ตัวรูปภาพ นะครับหลังจากนั้นจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับคลิกที่รูปภาพก่อนนะ มันจะมี Effect Control ตัวนี้นะครับ Gaussian Blur เนาะเราก็ปรับ ความเบลอของเขา อ่าเราก็จะได้ background ที่ทำให้เจ้าตัว วิดีโอที่เราสอนเนี่ยนะครับมันไม่มืดไม่ทึบเกินไปนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเห็นหน้าเราได้ด้วยเวลาสอนแล้วก็เห็นตัว หน้าจอที่เราสอนได้ด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นสอนสไลด์หรือสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการทำงานได้นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการนะครับในการตัดต่อวิดีโอวันนี้ผมว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับนะเพียงแค่คุณรู้จักว่าเฮ้ย layer หนึ่ง สอง สามเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วคุณจะต้องใช้งานยังไงบ้างนะครับก็ยังไงวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ